สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสมเด็จเก้าชั้นนะครับ ดูจากเนื้อและพิมพ์ ตรง ตรงนี้นะครับ เกศและหูเกศและหูนะครับ แล้วก็เป็นช่วงหน้าอกครับ เป็นตัววีกับด้าน วงแขน เนื้อระเบิดตรงนี้ครับ จริงๆผมอยากให้ดู ตรงนี้นะครับ เนื้อนี่ถูกซ่อมจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ คือซ่อมตัวเองนะครับ และตรงนี้นะครับ คือที่มาดีมากนะครับ แต่ว่ากว่าผมจะได้มาเนี่ย ถ้าไม่หักเขาคงไม่ให้นะครับ คือว่าเขาถือว่าพระหักนะครับ เขาก็เลยไม่อยากเก็บไว้นะครับ แต่ผมเอาไปจุ่มไข่ขาว แล้วก็วางติดกันนิดเดียว ก็อยู่กันมาเรื่อยนะครับ เปลี่ยนกรอบยังไงก็อยู่เป็นชิ้นเดียวกันแล้วคือเห็นอย่างนี้นี่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ทั้งๆที่จริงๆเคยเป็นสองชิ้นมาก่อน ตรงนี้แตกมุม เดี๋ยวผมให้ดูตรงนะครับ ตรงที่แตกตรงที่แตกนะครับนะครับ แล้วก็ซุ้มนี่ม้วนชัดเจนแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นรอยผมเคยเอาออกจากกรอบเดิมนะครับ แต่ว่ามีดผมไปโดนครับ ของมีคมผมไปโดนครับเนื้อก็เลยเปิด ให้ดูนะครับนี่เราแตะนะครับ เนื้อนี่เป็นเนื้อปูนปูนเพชรนะครับ เนื้อของวัดเกศไชโยชัดเจนนะครับ และที่สำคัญคืออยากให้ดูคือลักเก่าๆนี่นะครับ บางทีมันหาดูยากแล้วนะครับ ลักเก่าๆเนี่ยนะครับ ลักเดิมๆเก่าๆ ลักเดิมๆเก่าๆ วัด เนื้อวัดเกตนะครับเนี่ย ให้ดูเนื้อวัดเกตตรง ที่เปิดที่สุดก็คือจะเป็นหน้าท่านครับ เพราะว่าผมเอามือไปโดนเคยเอามือไปลูบ เนื้อมันเป็นเหมือนงาช้างแต่จริงเป็น เป็นปูนเพชรนะครับ นี่ครับ แล้วลักตรงนี้ ตรงนี้ผมเป็นคนถูเองนะครับขาวๆเนี่ย เพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร ซึ่งออกยากนิดนึง ใช้น้ำลายถู ออกเพราะว่าไม่กล้าล้างน้ำกลัวออกหมด แล้วก็ คือมันเลอะไข่ขาวนะครับมันย้อยมาอย่างเงี้ยผมก็เลยเช็ดแล้วพอเช็ดไปเป็นคราบไข่ขาวผมก็เลย เอาน้ำลายเช็ดเพราะว่าน้ำเปล่า กลัวมันจะ หายไปหมดนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จับนะครับตอน ตอนส่องตอนอะไรก็จับดูเนื้อมันแบบสวยงาม ทีเดียวทีเดียว ผมก็ เป็นองค์นี้เป็นภาพประสบการณ์ดีนะครับ คือผมแขวนที่ผมเก็บมาเนี่ย เขาไม่เล่นกันเก้าชั้นเนี่ยแต่ผมแขวน เพราะว่า ดูแขวนจนเก่าครับกรอบ เพราะว่า ประสบการณ์ดีครับเคย เอาไปใช้ แขวนขับรถในไร่นะครับ รถไถ กิ่งปาล์มวิ่งสวนทะลุเข้ามา มาคาที่หน้าท้องแทงไม่เข้าแหลมปึ๊กเลยครับ ก็เลย ศรัทธามากเลย ดูแล้วดู ที่มาดีครับ ผมรู้ที่มามาจากไหนดีมาก และนี่เป็นจะมีรอยซุ้ม นี่ครับรอยบังคับพิมพ์ของเขานี่ครับ รอยบังคับพิมพ์เขาแต่ไม่อยากเอาออกให้ดูนะครับ อันนี้ดูเนื้อของเกศโย แล้วก็ มาดูเนื้อของวัดระฆัง นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ เกศโยและวัดระฆังจะแตกต่างอย่างนี้ แล้วทุกบางคนถามอ้าวแล้วบางขุนพรหมล่ะ ถ้าบางขุนพรหมเนื้อจะเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อจะออกแบบนี้ ข้างในนี่ขาวนะครับ แต่ว่าที่เหลืองนี่คือ ฝุ่นแล้วก็คราบกุ จริงๆเนื้อข้างในขาว มีเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจน ตรงนี้ก็ ใช้ได้ครับยอดเยี่ยม อันนี้เป็นพิมพ์อะไรเพื่อนๆก็ดูนะครับ เส้นเล็กๆเหมือน เส้น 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 โอเคนะครับงั้นวันนี้ ผมขอจบ คลิปด้วย ภาพนี้นะครับ ให้ทุกคนได้พิจารณาถึง รักเก่า รูระเบิดนะครับ เอารูระเบิด เนื้อตรงนี้ระเบิดนะครับ เข่าขวาของท่านนะครับซ้ายมือเรา คือเนื้อระเบิดแบบนี้ไม่ได้เป็นทุกองค์ อาจจะเป็นเพราะมวลสารผุด แห้งหดอะไรก็ว่าไป นี่ครับแต่ที่สำคัญคือรักเดิมๆโบราณ นี่ครับ รักเดิมๆอย่างนี้ ดูซุ้มด้านบนเนื้อซ่อมเอง ดู ความคมชัดของ เกศและหูนะครับ แต่ความจริงถ้าออกมาเพื่อนๆน่าจะเห็นได้ชอบมากกว่านี้ ผมซ่อมเองนะครับ ด้านหลังก็ เป็นรอย เหมือน หยาบๆนะครับแล้วก็ ไปทางด้านบนแล้วก็ มีลักคุมหลังไว้แบบนี้นะครับ แต่ลักจะเสมอกันเต็มเพราะว่าด้านหลังจะไม่ได้จับไม่ได้ ก็มีจับบ้างแต่ว่าลักมันคือ ผิวไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผิวไม่ได้มี ส่วนสูงส่วนอะไรมาก ดูหูนี่ชัดเจนนะครับผมชอบมากเลยครับหู เพราะผมชอบจับหูอยู่แล้วด้วยนะครับ สาวๆนี่ผมโดนโดนผมจับหูหมด โอเคนะครับงั้นวันนี้ ก็ ประมาณนี้ครับตั้งใจว่าจะไม่เกินหน้าห้านาที เกินจนได้โอเคครับสวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ